สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ นี่นะคะทุกคนวันนี้ดีไซน์ก็อยู่กับเพื่อนอีกแล้วนะ และวันนี้แม่กุ้งก็มี challenge สนุกสนุกมาให้ทั้งสามคนเล่นนะคะ ทุกคนอ่านี่เลย แม่มีนี่นะฉลากนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมากินตามสีที่ได้กันนะ มีงบให้คนละห้าสิบบาทนะ ใครได้สีอะไรต้องกินสีนั้นนะคะอ่ะ จับฉลากว่าใครจะได้สีอะไรจับไว้อย่าเพิ่งเปิด จับไว้ก่อนอ่ะจับเลย จับแล้วเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
เอาอันไหนดีนะ มีสีอะไรบ้าง มี
มีเยอะมาก มีเยอะมาก จับเลยจับเลย
ถ้าเป็นสีดำล่ะ เจ็ดแปดเก้าสิบ
สีดำนี่แบบ
มีสิบสี
มีทุกสีอ่ะ มีทุกสี
ขอให้ได้สีชมพู สาธุ
<laughs> ทำไมต้องสีชมพู อ่ะ จับเลยข้าวหอมใบตองเลือกเลยค่ะ
เลือกเลย
เลือกเลย เลือกเลย เอาไหนก็ได้
สีดำส่วนมากจะอันเล็ก
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว <laughs> อ่ะได้ยังโอเคอ่ะเปิดเลย
อันนี้แหละ
เปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกัน เอียงมาทางนี้หน่อย เอียงมาทาง
สี
สีแด
นี้หน่อย
เขียวสีเขียว
ง อยากได้สีเขียวมากที่สุด
ไหนไหน ข้าวหอมได้สีอะไรคะ
สีแดง
คิดหนักเลยสีเขียว
สีแดงใบตองอ่ะ
อยากได้สีเขียวอ่ะ
ใบตองสีอะไร สีส้ม
อยากกินน้ำค่ะ
ดอมส้ม
ดีไซน์สีเขียวไป โอเค เข้าเซเว่น ซื้อสี ซื้อตามที่สีที่ตัวเองได้นะ อ่ะ เลือกเลย
อาหอ
ตามสีของตัวเอง
โกะลาดิสอ
ดีไซน์ เลือกของกิน เร็ว
จะกินกบเหลาดิสอ
อ่ะ
นี่ไงสีเขียว
สีแดงสีส้ม สีเขียว อ่ะ ดูสีของตัวเอง
อยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้
คือสีเขียวกินอะไรได้บ้าง
เยอะแยะ สีเขียวอ่ะ สีเขียวน้ำเขียว
ไปดูน้ำกดตรงนั้น
เออ
ชาเย็น
เออ ชาเย็นก็สีส้ม
ชาเย็นมันออกสีน้ำตาล
ไม่เป็นไร ชาเย็นให้สีส้ม อ่ะ ดีไซน์ได้สีเขียว ดีไซน์นมเปรี้ยวมาแล้ว ใบตองน้ำส้มมาแล้ว
สีเขียวเต็มเลย
ดูงบด้วยนะ ดูงบด้วยนะ กี่บาทแล้ว <laughs> ดูงบด้วย
อันนี้กี่บาท
ดูงบด้วย
สิบสองบาท
โอเค ไป
สิบสอง
ไม่อยากได้น้ำส้มที่มันไม่ซ่าไม่ชอบน้ำส้มสีแดงเลย
ส้มเลย
มีไหม ของดีไซน์สีเขียวไง เออ นั่นน่ะ สีเขียวเนี่ย เยอะแยะเนี่ย เนี่ยเขียวเนี่ย
แบบไหนดีนะ
ใบตองสีส้ม นี่ไงสีส้มกินหรือเปล่า
สิบสองบาท
ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาทแล้ว
สิบสองบวกสิบสองได้เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ไป
ยี่สิบสี่
<laughs> ไอ้ดีไซน์สีเขียวอ่ะ นี่สีแดงก็มี เฮ้ยสีส้มก็มีเนี่ย มีทุกสีเลย
สีแดง
เออ <laughs> ไม่งั้นก็เนี่ย ดีไซน์เนี่ย สีเขียว
แพงเกิน
อันนี้สีส้ม สีส้มอ่ะ อ่ะ
อันนี้มันเป็นเหล้าหรืออะไร
ยี่สิบสี่บวกสิบ ยี่สิบสี่บวกสิบ
สามสิบสี่
สามสิบสี่
ไหนคะ
นี่
อ๋อกินได้
เอาไป
อันนั้นเป็นน้ำโซดา
เย็นมือ
<laughs>
สามสิบสี่
ใครจะเอาใส่ในนี้บ้าง
ตอนนี้ดีไซน์กับใบ
เราเป็นดอมส้ม
ได้เกือบจะครบแล้วนะดีไซน์กับใบตองได้เกือบจะครบแล้วนะเหลือข้าวหอมนะทุกคนตอนนี้นะอ่ะ
แล้วใครจะถือ เธอตัวสุดท้าย
สามสิบสามสิบบวกสิบได้เท่าไหร่
สี่สิบสิ
นี่ไงสิ
เมื่อกี้ เมื่อกี้หนูบวกเท่าไหร่
สิบหก เธอใส่ถุงใส่ถุง
งบห้าสิบ
ไม่เมื่อกี้บวกเสร็จแล้วแล้วได้เท่าไหร่นะ
สิบแปดหรือสิบหก
ไม่รู้แม่ไม่รู้หนูก็มาบวกใหม่สิ
อ๋อมันอยู่ทางไหน อยู่ปสี่แล้วก็
สิบสอง สิบสองบวกสิบสองบวกสิบ
ยี่สิบสี่สามสี่
เฟล เอาน้ำแข็งไหม
สามสี่บวกสิบ
ก็สี่สี่ไง
เอาน้ำแข็ง
สี่สี่ หนูเหลืออีก
หกบาทไง
หกบาท
นี่ไงสีแดง
อะไรหกบาท่ล่ะ
ใช
ขอเอาน้ำมาม่าหิวเริ่มหลัง
กินเลย
ไอดีเอา
อะไรหก
มาม่าได้สีแดงได้
มาม่าไหม
อะไรหก
นี่ไงคนหิวอ่ะกินเลยมาม่า <laughs> สีเขียวของดีไซน์ ดีไซน์
สี่บาท
ดีไซน์กินไหมมาม่าอะไรนะ
กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ดีต่างกันแค่สามบาทเอง
อันนี้นะทุกคนตอนนี้ก็ซื้อเสร็จแล้วนะมาเรามาดูกันว่าแต่ละคนซื้ออะไรมาบ้างนะคะทุกคนมาดูดีไซน์ก่อนดีไซน์ได้สีอะไรนะ
สีเขียว
สีเขียวของดีไซน์มีอะไรบ้างคะ
มีนมเปรี้ยวนะคะ
นมเปรี้ยวขนมนี่โอ้โหได้เยอะเลยดีไซน์อ่ะโอ้โหสีเขียวหมดเลยโอเคดีไซน์ใช้งบไปกี่บาทคะ
ด้วย ห้าสิบบาท
โอ้โหพอดีเลยนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็มาดูข้าวหอมกันไหนข้าวหอมได้อะไรมาบ้างคะข้าวหอมได้สีเลยนะ
สีแดง
สีแดงอ่ะนี่เป็นน้ำนี่นะคะทุกคน เป็นน้ำแดงเลมอนโซดานะแล้วก็มีนี่เลยมาม่าอันนี้อะไรเอ่ยนะลูกอมเหรอคะลูก ใช่ไหม
มันเป็น
ลูกอมใช่ไหมแล้วก็ขนมช็อกโกแลตแบบนี้อีกสองอันนะคะทุกคนข้าวหอมใช้ไปเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบพอดีเลยเหรอโอ้โหสุดยอดมาต่อไปมาดูใบตองใบตองได้สีส้มนะคะทุกคนนี่เลยใบตองมีมาม่าถ้วยใหญ่ มีน้ำส้มแล้วก็มีเล่เฮ้ยทำไมใบตองได้แค่สามอันเองอะใบตองใช้งบไปเท่าไหร่คะ
เอ้ยสี่สิบสาม
สี่สิบสามบาทโอ้โหอีกเจ็ดบาทที่จริงซื้อได้อยู่นะเนี่ยนะดีไซน์เนาะแต่ว่าใบตองบอกว่าพอแล้ว <laughs> เพราะว่า
หามันเยอะ
ใช่ใบตองว่ามันมันเจ็ดบาทอะมันไม่พอดีใช่ไหมถ้าสิบบาทก็ได้ว่าไปอย่างใช่ไหมขี้เกียจหาแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคไปวันนี้เราก็มีเรียนพิเศษเหมือนเดิมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปบ้านครูกันไปไปยัง ไปไปบ้านครูกัน อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านครูแล้วนะคะไป ครูยังไม่มาเนาะ
ได้แล้ว
ทำนายอนาคตได้เหรอ
ไปเดี๋ยวแม่เดินลงไปส่ง โอ้โหดูของเยอะมากนี่ขนมที่ซื้อเมื่อกี้อยู่ในถุงนะดีไซน์หิ้วมานะทุกคน ดูแต่ละคน <laughs> อาลิซาแล้วน้ำหนูคะอร่อยเหรอ
อร่อย
ใบตองใส่พริกหมดไหม ใบตองใส่พริกหมดไหมโอ้โห ใบตองกินเผ็ดได้ดีไซน์ข้าวหอมก็กินเผ็ดได้แล้วเหลือดีไซน์คนเดียวนะทุกคนดีไซน์ต้องฝึกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปไงดีไซน์อาจจะไม่ชอบกินเผ็ดไง เอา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 ยังไม่สุกเลย <laughs> นี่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 อันนี้ลูกใหญ่ ของครูหรือเปล่าก็ไม่รู้ กินของเขาไปเรื่อยอาจจะไม่ใช่ของครูก็ได้นะ
มันมีสารไซยาไนด์หรือเปล่า
ขอชิมลูกหนึ่งนะคะอาคนละลูก
ไม่เอาไม่ชอบ
<laughs> ไม่มีไซยาไนด์มันจะมาอยู่อะไรในลำไยแล้ว
นั่นน่ะสิ
ไปถึงแล้วบ๊ายบายแก้วน้ำค่ะ อ่ะตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบาย